นะครับสถิติที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วผู้เสียชีวิตจากการเป็นโรคหัวใจรวมทั้งหมดเลยนะครับเพราะหัวใจเรามีหลายโรคมากๆนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นโรค กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเส้นเลือดตีบนั่นแหละครับที่เรารู้จักกันก็ เสียชีวิตประมาณชั่วโมงละแปดคน ผมถือว่าเยอะ แล้วมันทำไมไม่ลดกันสักที ปัญหามันก็เกิดจากการที่เราเนี่ย ทุกคนเนี่ย ต้องต้องใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การกินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการกินมีผลทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่มีการลดเลยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคนไทยเราไปกินอาหารส่วนใหญ่ก็คือพวก อาหารที่มันเป็นพวก ของที่มันสำเร็จรูปอันนี้ก็มีผลนะครับแต่มีผลน้อยแต่มีผลเยอะที่สุดก็คืออาหารที่ ใช้น้ำมันพืชเอามาทอด น้ำมันพืชที่ทอดๆเนี่ยนะครับ มันเป็นน้ำมันพืชที่มันทำให้เกิดไขมันทรานเพราะน้ำมันที่ทอดได้เนี่ยก็คือน้ำมันหมูเนี่ยทอดได้ เราไม่ได้ไปกิน ไขมันเป็นก้อนแต่เอามาทอดไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็น้ำมันพืชที่ทานได้เอามาทอดได้ก็คือน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช้สามตัวนี้จึงทำให้เกิดไขมันทราน นอกจากนั้นก็เกิดจากการนะครับสูบบุหรี่ดื่มเหล้า นะครับดื่มน้ำน้อย ออกกำลังกายน้อย พักผ่อนน้อยพวกนี้มีผลทั้งนั้นนะครับเพราะมันจะเริ่มต้น น่าเริ่มจากแรกๆไปก่อนนะครับไม่ได้เริ่มต้นจากทีเดียว เยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็บอกได้ว่าทำให้คนไทยเรามีปัญหาเรื่องโรคหัวใจกันมากมายเลยนะครับตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า แล้ว โรคหัวใจที่เป็นอยู่เนี่ย มันเริ่มต้นเนี่ยมันมันเป็นจากอะไรได้นะครับเราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดกันก่อนนะครับ หัวใจและหลอดเลือดของเราเนี่ยนะครับเป็นระบบหนึ่งในสิบระบบที่เราต้องใส่ใจนะครับเพราะว่าเป็นระบบที่ร่างกายจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ต้อง นำมา ใช้นะครับหนึ่งในสิบระบบที่ต้องสมดุลอยู่เสมอนะครับเรามาดูฮะระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับโดยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราเนี่ยหัวใจจะเต้นนะครับเต้นเนี่ยคือเต้นเต้นหัวใจทำงานเนี่ยหนึ่งแสนครั้งต่อวัน หลอดเลือดของเราเนี่ยจะมีเลือดไหลเวียนอยู่เนี่ยทั้งร่างกายเราต่อวันเนี่ย แปดพัน ลิตรต่อวันโดยประมาณ นะครับเพราะนั้น หัวใจจึงทำหน้าที่ในการปั๊ม ปั๊มอะไรครับปั๊มก๊าซ ก๊าซออกซิเจนที่รับจากปอดเข้ามานะครับปั๊มปั๊มปั๊มเพื่อไปเลี้ยงร่างกายโดยจะผ่านทางหลอดเลือด ดังนั้นหลอดเลือดก็นอกจากจะมีออกซิเจนแล้วก็จะมีสารอาหาร ที่จะเป็นตัวนำพาไปเลี้ยงร่างกายเรา ทั้งหมดเลยทุกเซลล์ในร่างกายต้องการออกซิเจนและต้องการสารอาหาร ดังนั้นโดยการทำงานของหลอดเลือดก็จะมี แหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่หัวใจ เป็นตัวกระตุ้นให้กล้ามเนื้อทำงานแล้วบีบ แล้วก็ มีการทำงานของลิ้นหัวใจ ให้เลือดวิ่งไปทางเดียว ไม่ให้มีวิ่งย้อนกลับนะครับ ซึ่งการทำงานของระบบหลอดเลือดหัวใจก็จะทำงานสอดคล้องร่วมด้วยกับระบบการหายใจหรือทางเดินหายใจนั่นเอง ก็คือระบบปอดเราเนี่ยแหละครับ เพราะปอดเราเนี่ยหายใจเข้าเอาออกซิเจนนะครับ หายใจออกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือต้องมีหลอดเลือดอีกอีกเส้นหนึ่งก็คือหลอดเลือดดำเพื่อนำคาร์บอนไดออกไซด์มาที่ปอดแล้วหายใจเอาออกไปนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ ซึ่งระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยก็จะไปถึงไตนะครับทำเงินทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสมดุลของสารเคมี สารเคมีที่ว่านี้ก็คือสารทางชีวะเนี่ยแหละครับนะให้ร่างกายของเราเนี่ยในระบบเลือดเรามีสารเคมีที่สมดุล โดยระบบทั้งสามเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายของเราเซลล์ทุกเซลล์นะครับอยู่เข้าสู่สมดุลหรือพูดง่ายๆสู่ภาวะที่ปกตินะครับ ไม่ให้มีการปัญหาผิดปกตินะครับ ตอนนี้เรามาดูหัวใจ หัวใจของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหัวใจชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ atrium atrium นะครับ หรือ ventricle atrium ventricle atrium คือชั้นบน ventricle คือชั้นล่างนะครับ แล้วหัวใจก็จะแบ่งเป็นซีกซ้ายกับซีกขวา ซีกซ้ายคือสีแดงที่ท่านเห็นในจอนะครับ ก็จะเป็นหัวใจห้องบนซ้าย ห้องบนห้องล่างซ้าย ทั้งซีกขวาก็จะเป็นสีฟ้า ก็จะเป็นหัวใจห้องบนขวา ห้องล่างขวานะครับ แล้วก็จะมีลิ้นหัวใจมาเป็นตัวกำกับกำหนดทิศทางของเลือดไม่ให้วิ่งย้อนนะครับ โดยลิ้นหัวใจที่เรียกว่า pulmonary จะเป็นลิ้นหัวใจที่กั้นอยู่ระหว่างห้องบนขวาและห้องล่างขวา หลังจากนั้นเลือดก็จะวิ่งไหลลงมา จากห้องบนขวาลงมาล่างขวา ก็จะมาเจอลิ้นหัวใจนะครับ อีกตัวหนึ่งเรียกว่า tricuspid tricuspid จะเป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างขวาที่จะนำหลอดเลือดเข้าสู่ปอด เพื่อไปเปลี่ยนเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก เอาออกซิเจนเข้านะครับ หลังจากนั้นเลือดก็จะวิ่งผ่านเข้ามาสู่หลอดเลือดหัวใจนะครับ ห้องบนซ้ายนะครับ ซึ่งจะผ่านซึ่งมาก็ลงมาก็จะผ่านลิ้นลิ้นไมตัสไมตัลลิ้นไมตัลเนี่ยเป็นลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้าย แล้วก็นำไปสู่ลิ้นหัวใจสุดท้าย aortic aortic เป็นลิ้นหัวใจห้องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันจึงใหญ่นะครับ หนากว่าลิ้นอีกสามลิ้น เพราะมันเป็นตัวปิดกั้นนำส่งเลือดนะครับ ที่รับออกซิเจนผ่านลงสู่นะครับหัวใจออกไปสู่กระแสเลือดต่างๆนะครับ อ่าอย่างที่ท่านเห็นมันผ่านออกไปก็จะผ่านไป หลอดเลือดใหญ่กลางเล็กแล้วก็ฝอยตามลำดับดังนั้นการทำงานหัวใจ หัวใจจะมีการทำงานนะครับโดยจะมีการสร้างกระแสไฟฟ้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยหัวใจเราต้องมีการสร้างกระแสไฟฟ้าเพื่อเป็นตัวกระตุ้น ให้กล้ามเนื้อหัวใจในการบีบเลือดออกมา โดยมีลิ้นหัวใจเป็นตัวกำหนดอย่างที่บอก อันนี้เรามาดู นะครับ การทำงานหัวใจจึงมีการทำงานแบบสามระบบนะครับเป็นปัจจัยก็คือคลื่นไฟฟ้าหัวใจไอ้ตัวคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยนะครับมันเกิดจากเซลล์ pacemaker ตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นตัวผลิตไฟฟ้าอยู่หัวใจห้องบนขวาของเรา นะครับแล้วก็จะมีส่วนล่างลงมาระหว่างห้องบนขวาและห้องล่างขวาที่เป็นตัวสร้างกระแสไฟฟ้าแต่จะสร้างน้อยกว่าห้องบนขวา นะครับมันเป็นการเต้นหัวใจแบบสองจังหวะก็คือมันจะเต้นพร้อมกันไม่ได้โดยหัวใจห้องบนขวานะครับ จะสร้างกระแสไฟฟ้าที่เยอะกว่าแล้วกระตุ้นกระตุ้นคือการกระตุ้นคือการบีบบีบบีบให้ให้หัวใจทำงานลงมานะครับบีบบีบให้หลอดเลือดทำงานลงมาที่ห้องล่างขวาแล้วก็จะมีกระแสไฟฟ้าสร้าง ตามลงมาเป็นจังหวะอีกทีหนึ่งเพราะนั้นมันจะเป็นสองจังหวะ ซึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งต้องเป็นสองจังหวะเพราะให้หัวใจมันทำงานเป็นคลื่นบีบบนลงมาบีบล่างต่อ อ่าตามนั้นมันจึงเป็นแบบนั้นนะครับให้มันการทำงานแบบต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีการ หดตัวโดยกล้ามเนื้อหัวใจนี่คือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งหลังจาก มีคลื่นไฟฟ้าจากหัวใจมาแล้วนะครับเราก็ใช้กล้ามเนื้อในการบีบตัวเพราะนั้นก็จะบีบตัวจากห้องบนขวาลงห้องล่างขวาห้องล่างขวาก็จะบีบขึ้นไปเข้าสู่ปอดเพื่อคลายออกคลายคาร์บอนไดออกไซด์แล้วรับออกซิเจนก็จะเข้ามาสู่หัวใจห้องบนซ้ายแล้วบีบตัวลงมาห้องล่างซ้ายแล้วก็บีบออกไปเลี้ยงร่างกายของเราอ่านี่คือการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจนะไปตามเส้นเลือดต่างๆเพราะฉะนั้นสังเกตว่าเส้นเลือดหัวใจเนี่ยนะครับมันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆตามชั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการหมุนเวียนของเลือดอันนี้ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเพราะเลือดต้องมีการหมุนเวียนโดยมีลิ้นหัวใจเป็นตัว ดัชนีหรือเป็นตัว ทิศทางบอกให้หัวใจเนี่ยวิ่งตามเส้นนี้ไม่มีวิ่งย้อนกลับ คือเลือดของเราเนี่ยนะครับหลอดเลือดดำก็คือจะหลอดเลือดดำก็คือจะวิ่งจากไตขึ้นมาไปหัวใจห้องบนขวา แล้วก็วิ่งลงมาห้องล่างขวาแล้วก็วิ่งไปที่ปอดเพื่อคลายออกซิเจนออกไปไอ้คลายคาร์บอนไดออกไซด์ไปแล้วรับออกซิเจนเข้ามานะครับหลังจากรับออกซิเจนเข้ามาแล้วก็จะวิ่งมาที่ห้องบนซ้ายห้องล่างซ้ายเพราะฉะนั้น หลอดเลือดที่เป็นหลอดเลือดแดง เนี่ยครับมันจะเป็นหลอดเลือดที่มีความหนาแข็งแรงโดยเฉพาะลิ้นหัวใจต้องเป็นลิ้นที่หนาและแข็งแรง เพราะมันเป็นตัวที่ใหญ่และบีบเลือดออกไปเลี้ยงร่างกายอันนี้คือเป็นตัวที่สำคัญเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลิ้นตัวที่สี่เอโอ นะครับตัวนี้ครับ ตัวลิ้นหัวใจห้องที่สี่เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้คนมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจแล้วก็เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วอาจจะอาจจะเกิดมาจากกำเนิดหรืออาจจะเกิดจากร่างกายมีปัญหาผิดปกติก็ได้นี่คือ เป็นปัจจัยสามตัวเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจนะครับตอนนี้เรามาดู เมื่อมันส่งผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกหลอดเลือดแดง ที่ลงมาจากหัวใจก็จะมีออกซิเจน แล้วก็อาหารนะครับที่ดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กเข้ามาในกระแสเลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย นะครับโดยการเลี้ยงส่วนต่างร่างกายนั้นมันก็จะไล่ไปตั้งแต่หลอดเลือดใหญ่ หลอดเลือดกลาง หลอดเลือดเล็กและก็หลอดเลือดฝอยไปสู่เซลล์ของเราทั้งหมดเลย นะครับตั้งแต่สมองไปถึงปลายเท้านะครับเพราะนั้นนี่คือการทำงานของของหลอดเลือดอันนี้ หลอดเลือดจะมีอยู่สองระบบ นะครับอยู่สองระบบคือหลอดเลือดหัวใจนะครับที่ออกจากหัวใจก็คือสีแดงเนี่ยเราเรียกว่า artery แล้วหลอดเลือดที่กลับเข้าสู่หัวใจที่เป็นหลอดเลือดดำเนี่ยเราเรียกว่า vein นะอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับหลอดเลือด artery เนี่ย จะวิ่งลงไปจากซ้ายบนลงซ้ายล่าง นะครับหลอดเลือด vein ก็คือเป็นหลอดเลือดดำจะวิ่งจากบน บนขวา ลงล่างขวา นะครับเพราะนั้นมันจะวิ่งแบบนี้แล้วก็หลอดเลือดหัวใจคือหลอดเลือด artery จะเป็นหลอดเลือดที่ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าเพราะมันเป็นตัวที่รับต่างๆเลยนะครับรับออกซิเจนรับอาหารแล้วบีบต้องบีบไปเลี้ยงร่างกายทั้งหมดเลยเพราะนั้น artery จึงเป็นหลอดเลือดที่ รับความดันจากหัวใจมันจึงต้อง มีความหนาและแข็งแรงมากกว่าหลอดเลือดดำพูดง่ายๆเพราะนั้น ความสามารถในการ หดตัวของของหลอดเลือดแดงก็จะมีดีกว่าเพราะนั้นมันมันการเกิดการหดตัวได้บางทีเพื่ออะไรฮะเกิดจากคำสั่งของสมองสั่งมาที่ระบบประสาทเพื่อให้เกิดการหดตัวเพื่ออะไรครับเพื่อปั๊มเลือดออกไปแล้วก็เป็นการสร้างสมดุลนะครับของความดันด้วยอันนี้คือเป็นกระบวนการการทำงานของหลอดเลือดนะครับ เนี่ยครับระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยมันอยู่ที่กระดูกสันหลังของเราอย่างที่ท่านเห็นในรูป ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที สี่ นะครับเป็นระบบ ประสาทอัตโนมัติที่สั่งการจากสมองอยู่แกนกลางกระดูกสันหลังของเราสั่งอะไรครับสั่งให้หัวใจทำงานเกิดการปั๊มปั๊มปั๊มเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันจะเป็นการสั่งอัตโนมัติอย่างเช่นเวลา เราเหนื่อย คนวิ่งเหนื่อยทำงานเหนื่อย ต้องการออกซิเจนนะครับหัวใจก็จะปั๊มเร็วขึ้นปั๊มเร็วขึ้นเพื่อ นำเลือดที่มีออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายอ่านี่คือเป็นการเป็นเป็นการคำสั่งของระบบอัตโนมัติแล้วก็จะมีอัตโนมัติอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวผ่อนคลายอัตโนมัติ นี่ครับ เพราะฉะนั้นระบบการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติจึงมีสองแบบ แบบหนึ่งเราเรียกว่า sympathetic sympathetic เป็นระบบการทำงานของระบบประสาทที่เป็นการกระตุ้น ให้หัวใจทำงานเร็วขึ้น แรงขึ้น อย่างคนเวลาคนตกใจ ตกใจ เกิดเวลามีปัญหาอะไรตกใจ หัวใจจะเต้นแรง sympathetic เป็นตัวสั่งงาน พอร่างกายของเราหมดความตกใจ หมดความเหนื่อย หมดความตื่นเต้น ตัวพาราซิมพาเทติกก็จะลดการกระตุ้นลง ให้หัวใจเราผ่อนคลาย ทำงานกลับมาอยู่ที่เดิม มันจึงส่งผลเกี่ยวกับการรักษาสมดุลของความดันเลือด ระดับของคาร์บอนไดออกไซด์และอื่น แล้วก็ระบบประสาทวันนี้ก็จะร่วมกันทำงานในทุกระบบของร่างกายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความผิดปกติของหัวใจของเราเนี่ยมันจะส่งผลต่อโรคต่างๆ ตามระบบที่มันเป็น ตามระบบที่มันเป็น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือหลอดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่งผลอันดับแรกก็คือว่า ถ้าการสร้างกระแสไฟเขาเรียกว่าหัวใจห้องบนขวาที่สร้างกระแสไฟในการปั๊มหัวใจเนี่ยผิดปกติ มันก็จะเกิดโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นช้า หัวใจหยุดเต้น อ่านี่คือสิ่งที่เกิดจากระบบไฟฟ้าในหัวใจของเราที่มันผิดปกติ อ่าต่อไปกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามหัวใจเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อหัวใจทำงานแรงทำงานผิดปกตินะครับก็ทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจโต กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันจะส่งผลมาเกี่ยวระบบหลอดเริ่มต้นจากระบบหลอดเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ลิ้นหัวใจและผนังหัวใจถ้าผิดปกติ มันก็ส่งผลให้เกิดลิ้นหัวใจรั่วอย่างที่บอก ส่วนใหญ่แล้วคนเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วจะเกิดจากลิ้นหัวใจที่สี่คือเป็นลิ้นหัวใจที่ใหญ่และหนาที่สุดที่จะรับเลือดจากหัวใจเนี่ยลงไปสู่ร่างกายเราทุกเซลล์นะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นลิ้นหัวใจตีบผนังกั้นห้องหัวใจรั่ว อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มาแต่กำเนิดนะเป็นกรรมพันธุ์แต่สามารถรักษาได้ไหมรักษาได้ ทางการแพทย์ก็ทำการผ่าตัดได้นะสามารถที่จะเปลี่ยนลิ้นหัวใจต่อลิ้นหัวใจนะครับก็ก็ทำมาได้เยอะเลยครับก็ดีขึ้น ต่อไปถ้ามีปัญหาเรื่องเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะครับหรือพูดง่ายๆว่าคือเส้นเลือดที่มันหลอดเลือดแดงแหละที่เรารู้จักกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเส้นเลือดใจตีบอันนี้คือพบบ่อยที่สุดนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนเป็นโรคหัวใจ เกิดจากเส้นเลือดตีบตรงนี้ เส้นเลือดตีบมันส่งผลทำให้การทำงานของหัวใจ แย่ลง นะครับ อ่าหัวใจแย่ลงมันจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจ ทำงานหนักขึ้น ทำงานหนักขึ้นเกิดหัวใจโต บางทีถ้าหัวใจทำงานไม่ได้เพราะเส้นเลือดตันมาก ก็หัวใจวายกล้ามเนื้อตายนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งคือหัวใจตีบตันเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับ และต่อไปก็คือความดันความดันก็คือมีเรื่องเกี่ยวกับความสูงความดันต่ำก็นี้ก็คือเกิดจากหลอดเลือดโดยตรงนะเพราะฉะนั้น โรคที่เกิดจากหัวใจและหลอดเลือดก็ประมาณนี้ตอนนี้เรามาดูนะครับในที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ บ่อยๆก็คือหนึ่งโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับที่เป็นกันบ่อยเลยนะครับเส้นหลอดเลือดจะตีบไม่ตีบนะครับก็ขึ้นอยู่กับการกินของเราโรคลิ้นหัวใจอันนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากกรรมพันธุ์โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้ก็มีจากกรรมพันธุ์บ้างก็มีหรือเกิดเกิดจากระบบร่างกายของคุณเสียสมดุลนะในระบบ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดอันนี้คือชัดเจนนะไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ โรคกล้ามเนื้อหัวใจอันนี้ก็จะเกิดรองลงมาจากโรคหัวใจ ขาดเลือดหรือโรคหรือโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจโรคกล้ามเนื้อหัวใจก็ตามมานะเพราะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานหนักทำงานหนักมันเหนื่อยเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายก็มีอันตรายนะครับโรคติดเชื้อบริเวณหัวใจ ส่วนใหญ่โรคนี้ไม่ค่อยมีคนเป็น ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคติดเชื้อบริเวณหัวใจเนี่ย มันจะเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด นะครับซึ่งเชื้อโรคพวกนี้มันมาจากไหนครับส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับมันมาจากกระเพาะลำไส้เราเนี่ยครับแล้วมันวิ่งขึ้นมาถึงหัวใจได้ นะครับก็มีนะครับก็คือคือสิ่งที่เราเจอกันมา ตอนนี้เรามาดูครับโรคที่เป็นกันบ่อยก็คือโรคเส้นเลือดตีบที่เราเจอกันจากในรูปเนี่ย นะครับหลอดเลือดปกติเห็นไหมครับมันจะท่อมันจะตรง นะครับจะกลวงเลยแต่พอหลอดเลือดตีบมันแคบลง เนี่ยครับทางเดินของเลือดก็จะน้อยลงนะครับ คนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ย จะไม่รู้ตัวนะครับว่าเป็น นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าหลอดเลือดหัวใจของคุณเนี่ยตีบไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะไม่เจ็บหน้าอก จำไว้นะครับ ถ้าหลอดเลือดหัวใจคุณตีบไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่เจ็บหน้าอก นะครับแต่พอเริ่มเจ็บหน้าอกปุ๊บเนี่ย เริ่มแล้วคุณต้องไปหาหมอต้องไปรักษาแล้ว นะต้องไปทำบอลลูนแล้ว นะครับ แต่บางคนนะครับ หลอดเลือดหัวใจเนี่ยครับยังไม่ตีบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เสียได้เพราะหลอดเลือดมันอุดตันได้ จากภาพข้างล่าง เกิดจากหลอดเลือดแดงอุดตันเกิดจากอะไรครับมันเกิดลิ่มเลือด บางครั้งเนี่ย เอ่อมันเกิดจากอะไรครับ ไขมันที่เรากินเข้าไปเนี่ยหรือเรากินน้ำตาลกินอะไรก็ได้แล้วมันแล้วมันเปลี่ยนเป็นไขมัน แอล ดี แอล นะครับหรือไตรกลีเซอไรด์เนี่ยส่วนใหญ่เป็น แอล ดี แอล นะครับมันก็ล่องลอยลงไป แล้วมันจมเข้าไปในผนังหลอดเลือดชั้นในที่ท่านเห็น เมื่อมันจมภายในผนังหลอดเลือดชั้นในที่ท่านเห็นเนี่ย มันจมแล้วมันจมเลย ในโลกนี้ ยังไม่มียาแผนปัจจุบัน ทางการแพทย์อะไรเลย ที่สามารถ ไปนำเอาไขมันใต้ผนังหลอดเลือดชั้นในเนี่ยออกมาได้ มาทำลายได้เพราะนั้นใครตีบแล้วตีบเลย ในปัจจุบันนี้ นั้นบางคนตีบยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บังเอิญ ไอ้หลอดเลือดผนังชั้นในเนี่ยมันเปราะซะแล้ว มันเกิดการปริขึ้นมา แล้วมันเกิดมีเลือดซึมออกมา มันก็เป็นก้อนขึ้นมาติดอยู่ผนังชั้นใน วันดีคืนดี มันหลุดออกมา มันก็ไปเกาะอยู่ตรงกลางที่มันที่มันแคบอยู่แล้วมันก็ไปขวางลำมันทำให้ เลือดของคุณเนี่ยไม่มีออกซิเจนวิ่งผ่านได้ จึงทำให้คุณหัวใจวายช็อกตาย ได้เพราะฉะนั้น คนที่เป็น เส้นเลือดตีบโดยไม่รู้ตัวเนี่ยแล้วอยู่ดีบางคนทำงานงานอยู่ล้มไปเฉยเลยอันนี้คือเนี่ย หลอดเลือดหัวใจอุดตันจากการเกิดลิ่มเลือดไปขวางลำมัน นะครับ นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมากในประเทศไทยจึงทำให้คน เสียชีวิต แปดคนต่อชั่วโมงอย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้มาดู ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเส้นเลือดตีบแต่ยังไม่ตัน นะครับทางการแพทย์ก็จะมีการขยายแล้วในการใส่บอลลูนเข้าไปบอลลูนก็มีหลายชนิดแต่นี่เป็นบอลลูนที่ใส่ขดลวด การใส่บอลลูนนี่ก็คือจะทำให้การทำงานของหลอดเลือดเราเนี่ย ดีขึ้นเลือดวิ่งดีขึ้นโปร่งขึ้นก็เหมือนกับท่อไม่ตันง่ายๆนะครับ ออกซิเจนวิ่งดี สารอาหารวิ่งได้ดีก็จะทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ขึ้นหัวใจทำงานได้ดีขึ้นนะครับไม่มีการเจ็บแน่นหน้าอก นะครับแต่การทำบอลลูนเนี่ย มันจะมีอายุนะครับประมาณไม่เกินห้าปีก็ต้องเปลี่ยน นะครับอีกประเภทหนึ่ง ประเภทที่หลอดเลือดตันเลยตอนนี้หลอดเลือดตันคือมันไม่สามารถทำบอลลูนได้แล้วเพราะว่า ไขมันมันเกาะบีบจนไม่มีทางออกแล้วอันนี้อันตราย นะครับ อันนี้พออันตรายปุ๊บถ้าเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้ามัน ไปถึงสามเส้นที่ออกจากหัวใจนี่ ไม่เหลือเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เจอกันก็ประมาณ ตีบสองตันหนึ่ง ตันสองตีบหนึ่งก็ยังพอพอหายใจยังมีชีวิตอยู่ได้นะเราก็จะมาทำ ทางการแพทย์ก็ทำการบายพาสนะครับโดยเอาเส้นเลือดจากส่วนในร่างกายอย่างเช่นเส้นเลือดที่เท้านะครับที่ที่ที่ขาเนี่ยเอามาทำเป็นบายพาสเป็นทางเดินใหม่ของของเลือดต่อมาใหม่ให้นี่คือการผ่าตัดซึ่ง จากการ ดูจากการ เสียค่าผ่าตัดหรือทำบอลลูนเนี่ยก็ราคาก็สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องระบบหัวใจกับหลอดเลือดนี่ก็ก็เสียเงินจากการ ทางการแพทย์ตรงนี้ก็สูงมากนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่แสนนะครับเพราะว่า พวกนี้ทำแล้วก็มีอายุด้วยนะครับมันต้องทำแล้วก็หมดอายุก็ต้องไปทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นโรคกล้ามเนื้อหัวใจจึงเป็นโรค ที่คนเป็นเยอะที่สุด เริ่มต้นจากไขมันเห็นไหมครับหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเพราะนั้นคนเสียชีวิตโดยดื้อๆเราไม่รู้เรื่องเลย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรากินอาหารเข้าไป แล้วเกิดไขมันทรานเยอะ แอล ดี แอล เยอะมันจะฝังอยู่ในหลอดเลือด ผนังชั้นในของหลอดเลือด ทำให้มันเกิดมันตีบขึ้นแล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิดเกล็ดเลือดขึ้นมาหรือลิ่มเลือดขึ้นมามันแข็งมันขวางลำขึ้นมา มันอุดตันขึ้นมาเสียชีวิตได้ง่ายเลยครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องต้องรู้เราต้องทราบไว้เพราะนั้นอย่างที่บอกเราต้อง ทานอาหารเราต้องดูแลเรื่องการทานอาหารให้ดีดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนเพียงพอนะครับ